ฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์ หรือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ยอมความได้ไหม ชดใช้เยียวยา ความเสียหายไปแล้ว ถอนแจ้งความถอนฟ้องได้หรือไม่ ตอบนะครับ ฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ผมเน้นว่ามันต้องเท็จนะ ถ้าสินค้าหรือของนั้นเป็นของจริงนะ ไม่มีการปลอม อันนี้ไม่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะ พวกนี้นะครับ ถ้าคุณเยียวยาจ่ายเงินชดใช้ความเสียหายเต็มจำนวนกับผู้เสียหายแล้ว ยอมความไม่ได้ ถอนฟ้อง ถอนแจ้งความไม่ได้ คดีต้องดำเนินต่อไป ส่วนคุณจะติดคุกหรือไม่ มีเหตุและปัจจัยหลายอย่าง เช่น คุณเคยทำผิดครั้งแรกหรือเปล่า คุณเยียวยาไปเต็มจำนวนหรือยัง ความเสียหายเนี่ยมันเกิดกับคนหมู่น้อยไหมจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ไหม คุณทำผิดครั้งแรกหรือไม่นะศาลจะใช้ดุลพินิจต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุในการรอการลงโทษจำคุก คือไม่ให้คุณติดคุกจริง แต่คุณมีโทษจำคุกอยู่นะแต่หลายๆ คดีครับ ถ้ากระทำผิดครั้งซ้ำซากนะใช้ภาษากฎหมายว่าซ้ำซาก จนเป็นนิสัยจนเป็นสันดาน หลายวันหลายครั้งหลายคราวต่อเนื่องกันไป โดยส่วนใหญ่นะครับ พวกนี้จะลงโทษจำคุก ส่วนจะติดเยอะติดขนาดไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติการนะในการกระทำผิดของจำเลยในแต่ละคดีไปครับ
โกงธรรมดาที่ไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชน แบบนี้ถ้าผู้เสียหาย ถอนคำร้องทุกข์หรือว่าถอนแจ้งความ หรือว่าถอนฟ้องก่อนคดีถึงที่สุดเนี่ยเมื่อได้รับการเยียวยาชดใช้จนเป็นที่พอใจแล้ว เมื่อตัวผู้เสียหายถอนแจ้งความหรือถอนฟ้องไปแล้วนะ คดีจบครับนะตัวจำเลยหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็รอดคุกนะ เพราะว่ามันเป็นความผิดที่กระทำกันระหว่างบุคคล ไม่ได้เกิดผลกระทบเสียหายไปสู่คนหมู่มากนะยกตัวอย่างอีกเช่น พวกคดียักยอก หรือว่าคดีบุกรุก พวกนี้ก็เป็นความผิดอันยอมความได้หรือความผิดต่อส่วนตัวเช่นกันครับ